พี่แมนคะ มีคนมาคอมเมนต์ว่าจะขายฝากทำไมทำไมไม่ขายขาดให้มันจบๆไปเลยคะ
ถ้าขายฝากอ่ะสามารถที่จะมาไถ่ถอนคืนได้สำหรับคนที่แบบว่ายังอยากจะใช้รถอยู่เอาเงินไปหมุนเวียนระยะสั้นแต่ขายขาดอ่ะคุณมาไถ่ถอนคืนไม่ได้
แล้วขายฝากมันเหมาะกับใครคะ
ขายฝากเหมาะกับคนที่อยากใช้เงินระยะสั้นแล้วก็อยากจะเอารถที่เรารักอ่ะคืนกลับไปยกตัวอย่างนะอย่างมีเคสล่าสุดเอามาฝากแค่เดือนเดียวสุดท้ายเขาได้เงินมาเอามาคืนจบก็จบกันไปแป๊บเดียว
และเสียดอกเท่าไหร่คะ
ดอกถูกต้องตามกฎหมายไม่เกิน หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนบอกเลยวิธีนี้เหมาะสำหรับคนที่รักรถมากๆแล้วคนที่เอารถไปจำนำนอกระบบที่เขาโดนดอกสูงๆแล้วเขาอยากจะเปลี่ยนที่มาในดอกที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วเรามีที่ฝากจอดปลอดภัยมีรปภมีกล้องวงจรปิดหมายความว่ารถไม่หายแน่นอนรถของคุณจะปลอดภัยถ้าคุณมาฝากกับเราแล้วคุณจะได้ดอกถูกต้องตามกฎหมายด้วย
ส่วนคนที่ขายขาดล่ะคะ ขายขาดเหมาะกับใคร
สำหรับเต็นท์คุณพ้งอ่ะเหมาะกับคนที่ต้องการเงินเต็มเม็ดเต็มหน่วยจบเลยอาจจะขายเพื่อไปซื้อรถเปลี่ยนรุ่นอัปเกรดรุ่นขึ้นไปหรือว่าลดลดรุ่นลงมาเพื่อที่จะผ่อนน้อยลงหรือว่าต้องการขายเพื่อเอาเงินมาเก็บไว้เราจะไม่ได้ใช้รถแล้วว่าง่ายๆขายขาดคุ้มกว่าแน่นอนจะขายฝากฝากขายขายขาดเต็นท์คุณพ้งมีหมดเลยขอให้ลูกค้าแวะเข้ามาคุยกับเราเรามีข้อเสนอมีบริการที่จะช่วยหาทางออกให้คุณในยามวิกฤตรอบนี้